อู้สวัสดีนะคะทุกคนค่ะก็เดี๋ยววันนี้บีอยู่ที่บ้านพักร้อนนะเดี๋ยวเราจะมาเก็บผลผลิตกันนะคะ วันนี้ค่อนข้างที่จะอากาศเย็นทุกคนแล้ว คิดว่าแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะ กลับมาอุ่นอีกหรือเปล่านะวันนี้สิบห้าองศานะคะมีความเย็นพอสมควรเลยอ่ะเพื่อให้เป็นงานไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเก็บ เก็บผลผลิตของเรารอบๆบ้านพักร้อนดีกว่า อันนี้คือแตงกวานะคะที่ดูมันเลื้อยไปนู่นแล้วอันนี้คือบีเก็บสามรอบแล้วทุกคนเก็บสามรอบนะคะให้เพื่อนๆไปแจกพี่ปาไปคือแบบให้เป็นคนละถุงอะทุกคนถุงใหญ่เลยอะเออถุงนึงน่าจะมีสักแบบสิบลูกอะอืมก็เก็บไปสามรอบแล้วเดี๋ยววันนี้จะเก็บไปให้พี่สาวพี่ติ๊กนะคะก็ไปเก็บเลย แต่กลุ่มเนี้ยมันจะแบบเยอะเป็นพิเศษทุกคน เหลืองแล้วอะ อันนี้มันจะมีความเป็นหนามหน่อยนะทุกคนเนี่ยค่ะแต่พอเราไปล้างแล้วก็เอาแปรงอะ ถูๆออกขัดๆออกมันก็โอเค อาจจะเอาไปแค่สี่ลูกก็พอดูค่ะข้างล่างเพียบเลย นี่ดู นะ เรื่อยไปนู่น นู่นนู่นไปถึงตรงนู้นเดี๋ยวจะอ่อนๆไปให้เขาหนึ่งลูก นี่ แล้วก็ครั้งที่แล้วพี่เก็บฝั่งนี้ไปเดี๋ยวดูอืมเนี่ยตรงเนี้ยคือเก็บไปหมดเลยคือโล่งแต่ว่าหลังจากนั้นสิ ดูค่ะ เนี่ยเต็มเลย แล้วก็นี่เลื้อยออกมา เลื้อยออกมาอันนี้ก็จะนู่นนะ โอเค เนี่ยแหละป่ะเดี๋ยวเราไปเก็บแอปเปิลต่อ นี่ทุกคน <laughs> แอปเปิลของเราปีนี้น่าสงสารมากน้องพักปีนะคะปีที่แล้วมันเยอะใช่ไหมปีนี้ก็พักหนึ่งปีแล้วก็ปีหน้าก็หวังว่าจะเยอะนะคะก็ประมาณนี้เลยค่ะสุกแล้วอันนี้คือพี่ติ๊ก เก็บกินไปสักประมาณบีว่าสักห้าหกลูกนั่นแหละคือไม่มากไปกว่านี้นะคะแล้วก็ที่ร่วงไปก็ นิดนึงแต่ที่ร่วงแบบเนี้ยถ้าสมมติว่าไม่มีอะไรมากินอย่างเงี้ยคือคนฟินเขาจะชอบเก็บเนี่ยตามพื้นนะแสดงว่า มันสุกจัดแล้วทุกคนนี่นะคะนี่ โอเคแล้วก็ เอาเดี๋ยวดูอันนี้สิ ไอ้พวกเนี้ยแมงกินทุกคนเนี่ยแมงกิน อ่ะเดี๋ยวเราไปจากต้นเลย นี่เลย อันนี้เป็นพันธุ์อร่อยนะทุกคน มีความกรอบมาก มันจะสุกหรือยังล่ะ เออได้ได้ อืมเดี๋ยวจะเอาแค่อีกลูกเดียวก็พอเพราะว่าที่พี่ติ๊กเก็บไปรอบนั้นอ่ะมันก็ยังอยู่ในตู้เย็นอยู่เลยก็ยังกินไม่หมด เนาะอืม ก็ดูจากสีอ่ะก็จะเป็นแบบ สีชมพูหน่อยอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบจะสีแดง เนี่ยสีแดงเลย อยากจะกัดมากเลยทุกคนเมื่อก่อนกินได้เนาะแต่ตอนนี้กินแอปเปิลไม่ได้ปวดท้องอ่ะ หลายคนก็เป็นนะกินแอปเปิลไม่ได้แล้วปวดท้องปะ เดี๋ยวไปเก็บอะไรต่อเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ อันนี้คือต้นพรุนนะคะทุกคนนี่ ปีนี้น้อยนะอาจจะเป็นปีพักเหมือนกันค่ะนี่พรุนแต่ว่ามันยังไม่สุกบียังไม่ได้เก็บนะคะต้องรอให้แบบมันเปลี่ยนเป็นสีดำก่อนอะเห็นฉ่ำ มัน ยังเขียวยังอะไรอยู่ทุกคนอันนี้ต้องรอคือแบบ ใช้เวลาเหมือนกันค่ะกว่าจะสุกอะบางอันก็ยังเขียวอยู่เลยเนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหม ยังไม่สุก นี่ถัดมาเดี๋ยวเราจะมาเก็บวัตตุนะคะหรือว่าวาเดลมาก็คือราสเบอร์รี่นั่นเอง ความ ฉ่ำมาก อันนี้คือเป็นพันธุ์ เมารินมาแกนะคะเมารินมาแก อันที่บีถามที่ สวนที่บีไปเก็บมาที่มันมันหวานอ่ะก็ถามเขาว่าเพอมันเป็นพันธุ์อะไรเขาก็บอกมาก็เลยไปซื้อตามแล้วก็เอามาปลูกจ้ะ เนี่ยแหละ อันนี้คือเก็บไปสามรอบเหมือนกันมาบ้านพักร้อนอ่ะก็คือบีจะวนอ่ะ ทุกอย่างจะเก็บไปสามรอบหมดเลย นี่แล้วก็ บางอันก็ยังไม่สุกจัดเราก็ต้องรอ เนาะอันเนี้ยสิอืม มันก็จะอยู่แบบนู้นแล้วก็ นี่อู้ อืม อืมหวาน ดีมากเลยดู เนี่ยมันจะหลุดง่ายๆนะตรงเนี้ย ถ้าไม่ต้องไอ้นี่เลยมันไม่ไม่ต้องบีบเลยมันหลุด อืม ของไหน ดีที่มันไม่มีหนอน เพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีหนอนข้างในแต่ไม่เมื่อก่อนนะตอนนี้ก็ยังมีถ้าสมมติว่ามันมีมันจะอยู่ข้างในทุกคนเวลาเคี้ยวไปมันก็จะกรุบ <laughs> ทุกคนกลุ่มนี้ต้องรอแล้วล่ะเพราะว่ายังไม่สุกเท่าไหร่ รอ นี่แต่ว่าก็จะมีอันนี้อันนี้ นี่อุ้ยข้างในหน่อย ดึง อุ้ยดีมากเลยไม่มีหนอน นี่ก็นี่ ไหนดูโอ้ทำไมมันเล็กขนาดนี้ล่ะ มา เล็กขนาดนี้ก็กิน วันนี้พี่ติ๊กเดินชมสวนตัวเอง บีฉันไม่มีแรงทำคือแบบเหนื่อยอ่ะคือแบบอืมคือไม่มีกระจิตใจทำเพราะว่าวันนี้ไม่มีแดดทุกคนอากาศมันเย็นๆ ก็เลยแบบโอ้เออมาซาวน่าบ้านพักร้อนแล้วก็ ก็เดี๋ยวจะกลับกันเลย บอกบีก็บอกเออเธอก็พักบ้างเธอคือแบบเออเป็นคนชอบทำอะไรแล้วมันคันนี้มันอยู่นิ่งไม่ได้ไงทุกคน บีก็เธอพักได้แล้วเออคือแบบ เดี๋ยวเราจุดซาวน่าแล้วก็เข้าซาวน่ากัน โอเคว่ะเอา ไอ้บทจะบอกง่ายก็เออเนาะนี่ อืม นี่ทุกคนก็จะได้ประมาณนี้แหละหอมปากหอมคออ่ะเดี๋ยวไปเก็บอย่างอื่นต่อ ไหนพี่ติ๊กดูอะไร นางบอกบีมาดูนี่ไหนโอ้ Süßhortensie ทุกคนสวยมากเลย Süßhortensie เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะคะตอนที่มันสุกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตอนที่มันอะไรอะ ตอนที่มันแก่เออเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูโอ้ไปเรื่อยเลยบี นี่ Süßhortensie สวยมากเลยก็คือ อะไรนะไฮเดรนเยีย นี่โอ้สวยมาก อืมแต่ว่าไม่มีกลิ่นหอมนะ นี่แล้วก็พวกบีลองเอาไอ้เนี่ยเอาที่ไอ้เลื้อยๆขึ้นไปอ่ะอันนี้มันจะเป็นต้นต้นสนแบบนี้นะทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ยเมื่อก่อนมันรกนะตรงเนี้ยพี่ติ๊กก็เลย เอ้ยไม่ตัดดีกว่าก็เลยเอาเฉพาะกิ่งมันออกเนี่ยค่ะถ้าเห็นเป็นแบบนั้นอ่ะ เนี่ยอันนั้นคือเดี๋ยวจะมีประติมากรรมพี่ติ๊ก <laughs> เดี๋ยวนางจะซื้อเนี่ยมาปลูกเออนะคะ ประมาณนี้เลย อุ้ยอันนี้ก็คือซูสแล้วซูสฮอร์เทนเซียนะคะมันก็จะออกเนี่ยแหละบานๆช่วงนี้แหละช่วงใกล้จะเข้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ป่ะเดี๋ยวไปเก็บอย่างอื่นต่อ อันนี้ไม่ได้ปลูกแต่ว่ามันขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยค่ะ มีอยู่ลูกเดียวเพราะว่าอะไรเพราะก่อนอันนี้กินไปหมดแล้วเบียร์ อ้าวบลูเบอร์รี่โอ้โหก็ยังจะอุตส่าห์ขึ้นอันนี้คือบลูเบอร์รี่พุ่มบ้านบีนะปกติไปซื้อที่สวนใช่ไหม แล้วเอ่อปีนี้เขางดออกลูก ไม่ใช่ทั้งหมดนะแม่มีทั้งสามลูก ไหนนี่ไง ดู ปีก่อนนั้นเนี่ยเต็มคือเต็มอันนี้จะเป็นพุ่มเล็ก อันนี้จะเป็นลูกเล็กแต่อันนี้จะเป็นลูกใหญ่แบบที่บีไปเก็บอะนะคะอันนี้เป็นลูกเล็ก นี่ชิมสิโอ้ยไหนล่ะนี่ อืมหวานเจี๊ยบเลย อ่ะอันต่อไปก็จะมาเก็บนี่เลยค่ะ เห็นกันไหมเอ่ยมะยมฝรั่งสีนี้นะคะ สีแดง ที่บ้านไปปลูกสีเขียวใช่ไหมสุกแล้วนะคะต้องเก็บละเพราะไม่งั้นอะร่วงทิ้งหมด เดี๋ยวต้องยกเดี๋ยวต้องยกขึ้นมาแบบนี้ เนี่ยมันถึงจะเห็นเห็นหรือเปล่าทุกคน น้องจะมีความหนามีหนามนะเนี่ยคือแบบมันต้อง เห็นไหม เนี่ยค่ะ เดี๋ยวดูข้างในนะ ถามว่าสีนี้กับสี สีขาวอันไหนหวานกว่า ก็ บีว่าพอๆกันนะเนี่ยข้างในเป็นเม็ดอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยเป็นเม็ดเนี่ย ชิม อืม อืม นี่พอสุกแล้วจะหวานมาก พอไม่สุกก็จะเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวแบบไม่น่าให้อภัยอ่ะ โอ้หนามหนามเยอะมาก มีทุกหย่อม นี่ ก็มีความกลัวอยู่นะว่าไป ครั้งที่แล้วบีเก็บไปยังอยู่ในตู้เย็นอยู่เลย ไม่มีเวลากินเนาะเข้าแต่ป่า กลับมาก็เออกลับมาควรจะมานั่งแบบทำพริกเกลือกิน แต่แต่ที่บอกว่าบีหวานนี่ก็คือในความหวานก็มีความเปรี้ยวอยู่นะทุกคนตรงเปลือกมันเนี่ยจะเปรี้ยวแต่ข้างในอะหวานอืมเนี่ยค่ะ สีนี้ แต่ว่าบีว่าไอ้ตรงเนี้ยบียัง คิดว่าต้องต้องย้ายเขาอะออกไปที่แบบโล่งๆหน่อยเพราะว่าตรงเนี้ยแดดมันเข้าไม่ถึงทุกคน น้องก็เลยจะเนี่ยค่ะออกไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับที่บ้านอะที่บ้านเห็นไหมเต็ม ไม่รู้เจ้าเดี๋ยวนะ มีความกลัวอยู่ เห็นกันหรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็เก็บไปเนี่ยอยู่ในตู้เย็นน่ะอยู่ได้นาน นานเลย นี่ อ่ะบีต้องเข้าไปเก็บละ นี่อยู่ในกระเป๋าเสื้อก็เยอะอย่างที่ทุกคนเห็นไปเมื่อกี้สถานีต่อไปคือนู่นเลยจ้า ทุกคนอันนี้คือมะเขือเทศนะคะมันยังไม่สุก เมื่อกี้เก็บไปสองลูกเนาะเอ้ยลูกนี้สุกแล้วเนี่ย อันนี้ต้องเก็บไปเนี่ยแตกแล้วเห็นไหมเนี่ยถ้าแตกแบบนี้คือสุกจัดแล้วมันจะอร่อยมาก นี่หนึ่ง อันนู้นยังไม่สุกเท่าไหร่อันนี้ก็รอรอรอนะคะ สวยมากเลยทุกคนสวยสวย นี่ทุกคนสิ่งที่บีจะเก็บนะคะก็คือนี่เลยมะเขือม่วงค่ะ ดูลูกเบ้อเร่อเลยอันเนี้ยคือคงต้องเก็บแล้วแต่อันเนี้ยยังเล็กอยู่ คือคำว่าเล็กอะก็ใหญ่อะแต่อันเนี้ยคือแบบสุดมาก ตัดเลย ตัดเลย โอ้ โอ้โห ลูกเบ้อเร่อเลยดูค่ะโอ้ สวยมากเลยเป็นปีแรกนะเนี่ยที่แบบเนี่ย ค่ะสวย โอเค อาจจะ ไหนวางไหนล่ะเดี๋ยว แล้วก็พริกหยวกทุกคนพริกหยวกคิดว่าอันเนี้ยสุกแหละ บีต้องตัดอันนี้แค่หนึ่งก็พออันนี้ยังมีความเขียวอยู่ข้างหน้าเลยเห็นไหม หนึ่งก็พอ โอ้ยมันจะเด็ดก็ไม่ได้หรือเปล่าล่ะ อืมโอเค นี่ โอ้ อยากจะกัดทันทีเดี๋ยวต้องไปกินพวกว่า อะไรอะกุ้งแบบแช่น้ำปลาหรืออะไรเงี้ยที่แบบเออส้มตำกัดทุกคนจะให้ดูมันเยอะมากเลยนะอันนี้คือต้นเดียวนะเมื่อกี้เอาไปหนึ่งแล้วใช่ไหมอันนี้สองสาม สี่นูนสีแดงห้าแล้วก็หกเจ็ดแปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองข้างในนะสิบสามอันนี้นับเฉพาะลูกใหญ่นะแล้วก็เล็กๆอะนู่นอันเล็กๆไม่นับดูค่ะ เยอะมากเลย อืมโอเค ไป นี่ก็คือพริกนะคะทุกคนพริกชี้ฟ้าเนี่ยแหละแต่ว่ามันยังไม่สุก เออบีก็รอเนาะต้องรอแล้วก็อันนี้เหมือนกันแล้วก็มะเขือเทศนะคะมะเขือเทศก็จะมีสีเหลืองกับสีแดงอันนี้ก็เก็บกินเรื่อยๆแต่ว่าวันนี้ยังไม่สุก โอเคถ้างั้นในคลิปนี้พี่ไปแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายอืม สวยงาม